พอลองพอละปะเจือหลังลั่นและปะดีมาโอดมาโอยนะเจ้
ลองจามพลมามาอึ๊บ นักแต่เอาวะล่ะ
นะเฮาล่ะบ่ฮู้ตัวฮู้ตัวพองกะเออเจ้อย่าไปลืมเนอะวันจันทร์เปิ้นให้ไปตรวจสุขภาพงดเข้างดน้ำหลัง2 ทุ่มเนอะ
โอ้เกือบลืมเหมือนกันนะเออก็ดีเหมือนกันนะหูนี่รู้สึกปวดหลังปวดไหล่จะให้หมอเปิ่นจับเส้นสักกำเอ๊ะว่าแต่ว่าแก้วมันจะไปก็ฮะ
น้องขี่มันไปละปีที่แล้วอิดอิดออดออดถ้าปีนี้บ่ไปจะด่าสกกำเหรอเดี๋ยวเป็นนั่นเป็นนี่กินเข้ากับก้อยตรงเวลาคือหมอสั่งถ้าจะเจือพ่อง
เอ้าแล้วกับวันนี้มันไปไหนนี่บ่เดียวนี่
ปุ่นน่ะน้องฮือมันไปห้องเจ้ามูมายกของปุ่นน่ะปุ่นน่ะป๋ากันมาปุ่นละไปไปหลีกหลีกฮือมูที่เพิ่นแข็งแรงจัดการคนเฮาคนเถิบอย่างเจ้นี่หลีกหลีกหนีหนีไป
มันหาแล้วกันแน่
กายพร้อมใจพร้อมเพื่อสุขภาพที่ดี
ปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์ค่ะ
วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดลำปาง ทำการส่งกระจายเสียงในระบบ FM ความถี่ 97 MHz จากนี้ไปเชิญติดตามรับฟังรายการ สื่อความรู้สู่ผู้สูงวัย
สวัสดีค่ะ
ครับ
ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้วันเสาร์ที่ 6 กันยายน พุทธศักราช 2568 ดร.เจริญ นุชนิยม ประธานชมรมผู้สูงอายุ ลำปาง โรงพยาบาลลำปาง และดิฉันนางวาสนานุชนิยม ประชาสัมพันธ์ ชมรมผู้สูงอายุลำปาง โรงพยาบาลลำปาง ได้มาเป็นผู้จัดรายการสื่อความรู้สู่ผู้สูงวัย ซึ่งเราจะจัดทุกวันเสาร์สัปดาห์ที่ 1 และเสาร์สัปดาห์ที่ 2 ของทุกเดือน ตั้งแต่เวลา 9.35 ถึง 10.00 น.ณ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดลำปาง คลื่น FM 97 MHz พร้อมไลฟ์สดทางสวท.ลำปางกรมประชาสัมพันธ์ ท่านจะได้รับชมรับฟังสื่อความรู้สู่ผู้สูงวัย จัดโดยสาขาสมาคมผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ประจำจังหวัดลำปาง และชมรมผู้สูงอายุลำปาง โรงพยาบาลลำปางค่ะ รายการสื่อความรู้สู่ผู้สูงวัยในวันนี้ ท่านจะได้รับชมรับฟังในหัวข้อ สุขภาวะกายและจิต เพื่อคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ ในเรื่อง ต้อกระจกในผู้สูงอายุ ซึ่งวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจาก คุณชมพูนุชบุญเมืองค่ะ วิทยากรมาร่วมแบ่งปันความรู้ในวันนี้ค่ะ ขอเชิญท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่ต้องการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและแนะนำในเรื่องต่างๆ ที่เกี่ยวกับผู้สูงอายุ สามารถโทร หาผู้จัดรายการได้ตามหมายเลข 054-224-556 หรือจากจบรายการแล้วได้ค่ะ วันนี้ก็ขอเชิญวิทยากรแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชมพูนุชบุญเมืองนะคะ เป็นพยาบาลวิชาชีพเวชปฏิบัติทางจักษุวิทยาหรือเวชปฏิบัติทางตานั่นเองนะคะก็จะมีความเชี่ยวชาญเรื่องโรคตาค่ะ
ครับ ครับ
จากโรงพยาบาลลำปางค่ะ
ค่ะ
ครับยินดีที่ได้
ยินดีเลยค่ะได้
รับเกียรติจากทางคุณยุพนุชมาร่วมจัดรายการวันนี้เนาะครับผมจะขอความนำเข้าสู่รายการเลยนะครับ วันนี้เรื่องต้อกระจกในผู้สูงวัยผู้สูงอายุ มันเป็นสาเหตุยังไงต้อกระจกนี่มันที่ไปที่มามันเป็นยังไงฮะ
ค่ะ ก็คือเมื่อ เราหัวข้อวันนี้คือเราจะเน้นในเรื่องผู้ต้อกระจกในผู้สูงอายุนะคะ
ครับ
ซึ่งจริงแล้วต้อกระจกเนี่ย มันเกิดได้หลายสาเหตุ
ครับ
ตั้งแต่เด็ก
อืม
จนถึงในวัยผู้สูงอายุเลยนะคะ
ค่ะ
อืม
แต่อันนี้ก็คือเกิดจาก ของผู้สูงอายุก็เกิดจากความเสื่อมของร่างกายของเราค่ะ พออายุมากขึ้นนะคะ ร่างกายก็จะเกิดความเสื่อม เช่น
อืม
ผมก็จะเป็นหงอกใช่ไหมคะ
อืม
ตาของเราก็เช่นกันค่ะ
อืม
ก็มีความเสื่อม
ครับ
เลนตาของเราที่ปกติที่เป็นเลนใสๆอะค่ะ แสงมันก็เข้าไปถึงจนถึงข้างในจอตาได้
อืม
ครับ
ก็ทำให้การมองเห็นเนี่ยเกิดการมองเห็นที่เป็นปกติค่ะ แต่พออายุมากขึ้น
อืม
เลนตาที่ใสๆก็กลายเป็นขุ่นไปค่ะมันเกิดความ
อื
อ๋อ
เสื่อม
ม
พอเลนยิ่งขุ่นยิ่งต้อแก่มากเท่าไหร่ แสงก็เข้าไป ในตาได้น้อยลง
ครับ
ก็ทำให้เกิดตามัวค่ะ ถ้าบางคนเนี่ยไม่ดูแลตัวเองนะคะ ไม่ได้สังเกตไม่ได้ดูแลตัวเองเนี่ย ก็คือ เลนนี่ขุ่นมากทำให้ตามัวบางคนจนเดินแทบไม่ได้เลยค่ะ
อืม
ก็จะเกิด
อืม
อืม
ทำให้คุณภาพชีวิตเนี่ย แย่ลงค่ะ
อืม
ครับ จะถามนิดว่าอย่างต้อกระจกเนี่ยปกติมันมีอะไรนะ ต้อเนื้อเนาะ
ค่ะ
ต้อเนื้อต้อกระจกแล้วก็ต้อหิน
ต้อหิน
อันนี้ต่างกันเลยค่ะ
อ่
ต่างกันเลย
คือเป็นคนละโรคเลยค่ะ
า อ๋
คนละโรค
ค่ะคนละโรคเลย
อ
ครับ
ค่ะ
แต่สามตัวนี้อันไหนที่อันตรายที่สุด
ถ้าเป็นอันตรายที่สุดนะคะ ก็น่าจะเป็นต้อหินนะคะเพราะว่าต้อหินเนี่ยเป็นโรค
ต้อหินอ๋อ
บางคนเนี่ย เขาถือว่า เป็นภัยเงียบ ความดันลูกตาสูงนะคะ
อ
มันก็
ืม
อ๋อ
จะไปกดประสาทตาเสีย
ครับ
ประสาทตาที่เสียแล้วนี่ไม่สามารถจะฟื้นกลับมาได้อีก
ครับ
ก็ทำให้ตาบอดได้
อืม
ครับ
แต่ต้อกระจกก็เช่นกันนะคะ
อืม
ถ้าเกิดว่า บางคนเนี่ยมาหาหมอในระยะท้ายสุดแล้วที่จะมีต้อ ต้อหินแทรกซ้อนเข้ามาด้วยเนี่ยการรักษาก็จะยากขึ้นไป
อ๋อ อ๋อมันสามารถ
นะคะ มันก็สามารถจะมีภาวะแทรกซ้อนได้นะคะต้อกระจก
อืมเป็นไปได้
ถ้าอย่างที่คุณชมพูพูดอย่างนี้ก็
อ๋อ
หมายความว่าจะต้องเข้ามาตรวจ
ใช่ค่ะ
เป็น ประจำเรียกว่าประจำเลยว่าเอ๊ะตาเราสูงวัยแล้วมันจะมาในโรคไหนอย่างเงี้ยคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือเราก็ควรมีการตรวจตาประจำปีหรือถ้าเรารู้สึกผิดปกตินะคะเช่นหัวตารู้สึกมัว
ครับ
นะคะ เราอาจจะมีการทดสอบโดยง่ายๆค่ะก็คือปิดตาทีละข้างอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า
ครับอ๋อ
ปิดตาทีละข้าง
ครับ
ถ้ารู้สึกว่าตามัวกว่าปกติเนี่ยเราก็ควรจะมาพบแพทย์ ไม่ควรทิ้งไว้
อ๋อ
อืม
ไม่ใช่ว่าไม่เป็นไรหรอกทิ้งไว้สักหน่อยนึงอะไรเงี้ย
ครับ
บางทีก็อาจจะแก้ไขได้ยาก
อืม
ถ้าเกิดมันเป็นเยอะขึ้น
อย่างที่คุณชมพูพูดดีบางคนก็เอ๊ะถ้าตางี้เราไปตัดแว่นดีกว่าเราไปร้านแว่นเราไปเปลี่ยนเลนส์เราไปอะไรนี่มัน
สำหรับการตัดแว่นตานะคะก็เป็นการแก้ไขปัญหาสายตาในระดับหนึ่ง
อ่า
นะคะที่ไม่ใช่เป็นโรค
อ่า
ตานะคะ คือปัญหาเช่นสายตาสั้นยาวเอียงเนี่ยเราไป
อ่าค่ะ
ครับอืม
ร้านแว่นได้นะคะ
อ๋อ
แต่คนที่เป็นพวกต้อกระจกเนี่ยก็จะมีอาการตามัวใช่ไหมคะ
อ่าค่ะ
ก็บางคนเนี่ยไปตัดแล้วตัดอีกเพราะว่าสายตามันจะเปลี่ยนเพราะเลนส์มันขุ่นเรื่อยๆ
อืม
ครับ
อันนี้ให้ก็ถึง อันนี้เราก็รู้ว่าโอ้ถ้าตัดแว่นถี่ๆบ่อยๆเนี่ยมันก็เกิดความผิดปกติร้านแว่นเขาก็จะแนะนำค่ะว่าให้มาพบคุณหมอ
อ๋อ
ครับ
นะคะ
ค่ะค่ะนะคะ ทีนี้ถ้าหากว่า บางคนเนี่ยสมมุติว่าอย่างที่ฟังว่า อุ้ย เช่นลื่นหกล้มหรือว่า โดนอะไรมาบาดตามาทิ่มตามาอะไรอย่างนี้ต้องรีบเข้ามาพบคุณหมอเลยนะคะ
แน่นอนค่ะอันนี้ต้องรีบมาเพราะว่าพวกนี้อาจจะทำให้ตาเนี่ย อันตรายถึงบอดได้เลยนะคะ
อืมเนาะน่าฟังแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับถ้ามองตรงนี้ว่าต้อกระจกเนี่ยเบื้องต้นที่ นอกจากตามัวแล้วขั้นเริ่มแรกเนี่ยอย่างปกติเนี่ยวัดสายตาแล้วอ๋อมันต้องไปปรึกษาคุณหมอเนาะว่ามันจะเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
ตรวจยังไง
อาการที่เราสังเกตเห็นได้นะคะคือ ก็คือมีอาการตามัว
ครับ
โดยเฉพาะคนที่เป็นต้อกระจกที่เป็น พอสมควรแล้วเนี่ยบางคนจะเห็น ชัดในที่มืดก็คือกลางคืนเนี่ย
อ๋
อ๋อ
จะเห็นชัดกว่าตอนกลางวันกลางวันเนี่ยจะรู้สึกตามัวนะคะ
อ
อ๋อ
หรือบางคนเนี่ย บอกเห็นแม่อุ๊ยพ่ออุ๊ยทั้งหลายเนาะ
ครับ
สนเข็มได้โอตายังดีอยู่สนเข็มได้
ครับ
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะต้อกระจกมันเกิดทำให้ภาวะสายตาสั้นได้การมองไกลเนี่ยจะมัว
มองไกลมองใกล้อ่
อ๋อ
มองใกล้เนี่ยจะชัด
า อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้สงสัยว่าคนไหนที่โอ้ยยังสนเข็มได้อยู่เนี่ย
อื
อ๋
นะคะ
ม
ก็
อ
อาจจะเป็นต้อกระจกได้นะคะ
ครับ ต้อกระจกนี่ถ้า แล้วเบื้องต้นนี่รักษาอย่างไรรักษา
ต้อกระจกเนี่ยจริงแล้วนะคะรักษาง่ายมากนะคะก็คือมีวิธีเดียวแหละค่ะ หลังจากที่คุณหมอประเมินแล้วนะคะว่า ต้อกระจกแก่ได้ระยะได้ที่แล้วเนี่ยเขาก็จะนัดผ่าตัด ลอกต้อกระจกนะคำง่ายๆลอกต้อก็คือการผ่าตัดนั่นเองนะคะ
อื ม
อืม
ค่ะ
แต่ โดยทั่วไปเราใช้คำว่าลอกต้อกระจกเนี่ยนะคะก็ผ่าตัดต้อกระจกเขาก็จะ ดูดเอาเลนที่เป็นขุ่นๆที่เสื่อมนั้นออกทิ้งไป
อื
แล้วฝังเลน
อ๋อ
ม
ตาเทียมตัวใหม่เข้าไปในตาแทนที่ เพราะฉะนั้นเลนตา
อืม
อืม
เทียมมันจะอยู่ในตาของเราตลอดชีวิตการมองเห็นก็จะดีขึ้น
ครับ
ถ้าประสาทตาดีเราก็จะเห็นดีขึ้นเลยค่ะการรักษามีวิธีเดียวเพราะ
อื ม
ครับ
ฉะนั้นก็ อยากจะขอแนะนำท่านนะคะว่าอย่าไปหลงเชื่อนะคะที่โฆษณาขายวิตามิน
เนี่ยนะคะ
ครับ
ยา
เนี่ย
ต่างๆค่ะ
ไอ้ที่ว่าวิตามินยาหยอดตาไปซื้อของเขาตาใสปิ้งอย่างเงี้ย
ค่ะทางการแพทย์ยังไม่รับรองนะคะ
นั่นค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะเกิดอาจจะเกิดอันตรายและที่แน่นอนก็คือท่านจะเสียเงินเปล่าประโยชน์นะคะ
ครับ
เนี่ยอย่างที่คุณชุมพนุชพูดนี่ก็มันเหมือนแบบว่าคือกลัวบางคนกลัวโอ้จะต้องไปผ่าตัดจะต้องอย่างนี้อย่างนั้นอุ้ยเราไปซื้อวิตามินเราไปซื้อที่เขาโฆษณาทั่วไปเนี่ยเอายาหยอดตามาหยอด2-3ที อาทิตย์เดียวก็หายอย่างเงี้ยโอ้อันตรายนะคะ
ค่ะ อันตรายค่ะการคำว่าผ่าตัดมันฟังจะดูน่ากลัว
นั่นนะคะ
ครับ
นะคะแต่จริงๆแล้วจะขอบอกเลยนะคะว่าการผ่าตัด ต้อกระจกสมัยนี้มันง่ายมากเลยค่ะแล้วก็ ใช้วิธีแค่ป้ายยาชานะคะ
ฮะ
ไม่ต้องเจ็บตัวฉีดยาถ้าต้อแก่ไม่มากนะคะแล้วก็แทบไม่เสียเลือดเลยแผลผ่าตัดก็เล็กมากนับเป็นมิลลิเมตร
อืม อืม อื
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกลัวเลยค่ะทำผ่าตัดใช้เวลาประมาณไม่เกิน15นาทีก็เสร็จแล้ว
ม
เสร็จแล้วกลับบ้านได้เลย
เสร็จแล้วก็
ยัง
เดี๋ยวนี้เราจะให้นอนโรงพยาบาลค่ะ
นอนน้อย
อ๋อ
ประมาณ2คืน
สองคืนครับ
นอนน้อย
ค่ะ
อย่างที่ อ่าลอก ลอกตา
กระจก
ลอกไอ้ตอนเนื้อนี่ไม่ต้องนอนเนี่ย
ถ้าเป็นต้อเนื้อไม่ต้องนอนค่ะ
อ๋อ
เพราะเป็นการผ่าตัดนอกตา
อ๋อ
ครับอ๋อ
แต่ถ้าเป็นข้างในตาพวกต้อกระจกเนี่ยเราจะต้องนอนโรงพยาบาลสักหน่อยนะคะเพราะประมาณ2คืนเพื่อความปลอดภัยจะได้มีพยาบาลด้วยดูแลได้
อ๋อ ครับ
เนาะ
ถ้า
นี่
ปลอดภัย
พูดถึงตัวนี้ว่าถ้าว่า
นะ
ต้อหินเนี่ยหมดทางรักษาเลยใช่ไหมเป็นตัด
ต้อหินก็เหมือนโรคเรื้อรังค่ะไม่ได้หมายความว่าหมดทางรักษานะคะก็คือ ต้อหินก็คือภาวะที่ความดันลูกตามันสูงเกินกว่าปกติแล้วจะไปกดประสาทตา
ครับ
อ่า
นะคะ ซึ่งถ้าเกิดเราควบคุมความดันลูกตาให้อยู่ในเกณฑ์ปกติหรือใกล้เคียงปกติก็จะปลอดภัย
ครับ อ๋อ
โดยการคุณหมอก็จะให้มีการใช้ยาหยอดตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปจนตลอดชีวิตนะคะ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
เมื่อกี้คุณชุมนุชบอกว่าถ้าเป็นต้อกระจกมันจะพร่ามัวอย่างต้อเนื้อในอาการเป็นยังไง
ค่ะ ต้อเนื้อก็คือ ต้อ
ลักษณะการมองเห็น
ค่ะต้อเนื้อนี่จะบอกก่อนนะคะว่ามันเกิดจากการที่เราโดนรังสี จากแดดรังสี UV นะคะ
ครับ
อ๋อ
ทำให้เนื้อเยื่อบริเวณหัวตาหรือหางตาเนี่ยเจริญ ลามเข้ามาผิดปกติ ซึ่งจะเห็นได้ว่าคนที่เป็นต้อเนื้อจะเหมือนเป็นแผ่นนะคะ แผ่นเนื้อลามเข้าตรงหัวตาหรือหางตาได้
อาๆๆครับ
ซึ่งจะทำให้เกิดอาการระคายเคือง
ครับๆ
นะคะ
อืม
แล้วถ้าต้อเนื้อมันบังถึงรูม่านตาตรงกลางตาดำแล้วก็จะทำให้ตามัวได้ค่ะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็คือทำผ่าตัด ถ้าถึงได้ระยะก็จะทำการผ่าตัด หรือที่เรียกว่าลอกต้อเนื้อเหมือนกันค่ะ
ครับ อืมอืม
ก็
อย่าง
วิธีเนี่ย
ใช้วิธีป้ายยาชาเหมือนกันค่ะ
นะจะวิธีเนี่ย
อย่างต้อหินน่ะต้อหินนี่มันเป็นแล้วม
มันต้อง
ันจะรักษายังไงเบื้องต้น
ต้อหินก็อย่างที่ว่านะคะ ก็คือจะต้องมีการใช้ยาหยอดตาตลอดชีวิตอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ
ใช่ยัง
นะคะ
ครับ
เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ตระหนักถึง ความรุนแรงของโรคต้อหินนะคะเพราะว่า
อืม
ถ้าเกิดเราใช้ยาควบคุมไม่ต่อเนื่องเนี่ย ความดันตาก็จะสูงขึ้นมา
อืม
ครับ
แล้วตาก็จะ ความดันตาสูงก็จะกดประสาทตา
ครับ
ทำให้ตาบอดได้เลยค่ะ
อืม
อืมฟังแล้วเนาะ
แล้ว
ฟังแล้วก็น่ากลัวนะคะ
มันเป็นไปได้ไหมว่าอย่างคน ไอ้อย่าง ต้อไตตาแต่ละคนเนี่ยมันจะเป็นที่เดียวสองข้างเลยมีไหม
เป็นโรคเดียวกันสองข้างมีค่ะ
ครับๆมีอ๋อ
หรือในตาเดียวเป็นหลายโรคก็มีค่ะ
อ๋อ มันแสดงว่าผู้ฟังผู้ชมนี่ต้องตระหนักเรื่องความปลอดภัยในสายตานี่เนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้ามีความรู้สึกผิดปกติหรือว่าเอ๊ะลูกตาเราเป็นไงต้องรีบพบแพทย์ทันทีนะคะได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ต้องพบแพทย์ทันทีค่ะ ไม่ใช่ว่า ไปซื้อยามาใช้เอง
นั่นนะคะ
เพราะว่ายาหยอดบางตัวที่เราไปซื้อที่ร้านขายยานะคะ อาจจะมีสารที่เรียกว่าสเตียรอยด์ผสม
อ่
อ๋
อยู่
า
อ
ซึ่งสารสเตียรอยด์เนี้ยนะคะ ก็จะเป็นอันตรายกับตาได้ค่ะ คือทำให้ความดันตาสูง
ครับ
อาจจะเกิดต้อหินแทรกซ้อนได้
ครับ
ต้อหินมันก็มีได้หลายสาเหตุเหมือนกัน
ครับ
ยาหยอดที่มีสเตียรอยด์ก็มีส่วนเหมือนกันค่ะ
นี่อย่างที่ท่านประธานนั้นไปหา แล้วมันจะมีอยู่คำกำกับ ถ้าเปิดแล้วต้องภายใน1 เดือนนะหมดไม่หมดก็ช่างไม่ได้แล้วเปิดแล้วเราก็ต้อง
ค่ะ ค่ะ ต้องทิ้งไปค่ะ
ทิ้งไปนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้สำคัญเพราะว่าบางท่านยังคิดว่าเอ๊ะเปิดแล้วเมื่อไหร่ก็ได้เดี๋ยว
สะสมยาไว้ในตู้เย็น
ให้มันหมด ให้ ยาหมดจะได้ยาเงี้ยไม่ควรเลยนะคะ
ค่ะ ไม่ควรค่ะ เพราะยาอาจจะเสื่อมสภาพหรือมีเชื้อโรคเข้าไปในขวดยาได้นะคะ
ครับ
บางคนเนี่ยเก็บยาไว้ในตู้เย็นเยอะมากมายเลยค่ะ
นั่น
แต่ลืมดูวันหมดอายุ
นั่นนะคะเนี่ยสำคัญเลยเนี่ย
อืม
ถ้าฟังคุณชมพูนุชพูดแล้วอย่างนี้โอ้เวลาเดินไป ที่ไหนก็ช่างเอ๊ะไปเห็นคนที่เขาใส่แว่นกรองแสงหรือแว่นตาดำนี่สงสัยเขาคงจะไปพบแพทย์มาแล้ว
ก็ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้การใส่แว่นตาดำเนี่ยหรือแว่นชา มันจะเป็นการป้องกันตาได้อย่างหนึ่งคือป้องกันรังสี UV นะคะ
ค่ะ
รังสีจากดวงอาทิตย์เนี่ยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้แสงแดดมันแรงมาก
ครับ
และแสงแดดพวกนี้ ก็จะทำให้เกิดโรคทางตาได้ ก็คือพวกต้อลมหรือต้อเนื้อเนี่ยค่ะ
อ๋
อืม
ได้เพราะฉะนั้นก็ควรจะสวมแว่นกันแดดนะคะ
อ
ตั้งแต่ประมาณเดี๋ยวนี้แดดแรงเนาะ9 โมง 10 โมงจนถึง 4 โมงอะไรเงี้ยค่ะ ก็ควรจะใส่แว่น
ครับ
นะคะ
กันแดด
สมควรทุกท่านเลยไม่ใช่ว่าจะเป็นไม่เป็น
ถึงแม้ว่าเราจะขับรถยนต์นะคะแต่แดดมันแรงเราก็ควรจะใส่แว่นป้องกัน
ค่ะ
ตาตัวเอง
อย่างกรณีที่เราไปตามห้างอะไรต่างๆนี่เห็นแว่นตาดำขายเนี่ยเราซื้อมาสวมใส่ได้เลยหรือว่ายังไง
ต้องปรึกษา
ต้องดูเปอร์เซ็นต์อะไรของ
โดยมากแว่นพวกนี้คุณภาพการผลิตก็จะค่อนข้างจะต่ำนะคะ
ครับ
ไอตัวที่กันแสง UV ก็ค่อนข้างจะ น้อยมากอะค่ะ ถ้าจะให้ดีจริงๆก็ควรจะไปร้านแว่น
อ๋อ
อ๋อ
นะคะแล้วก็ซื้อแว่นที่กันแสง
ร้านแว่นเลย
UV โดยตรง
ครับ
อา
อะค่ะ
ค่ะ
เขาจะมีเลยนะคะว่ากัน UV กี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับครับ แล้วอย่าง clip on เนี่ย clip on นี่มัน
clip-on ก็ใช้ได้ค่ะ clip-on ก็ ที่มาจากร้านแว่นนะคะ
ครับผม
ค่ะ clip-on ก็ง่ายกับการใช้คือ
ครับ
แปะเข้าไปตรงที่
ครับ
แว่นตาของเราเลย
อืม อย่างที่คุณชุมพนุชพูดหมายความว่าไม่ได้ซื้อแบบ ทั่วไปเราเดินไปเจออุ๊ยเราอยากได้
ทั่วไป ค่ะอันนั้นเป็นแว่นแฟชั่นมากกว่านะคะไม่ได้
ค่ะ อันนี้
ครับ
ป้องกันตา
กลมอันนี้เหลี่ยมเราอยากได้แบบนั้นไม่ใช่นะ
ค่ะ ค่ะไม่ใช่ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็เนี่ยเรื่องตาตานี่เป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ซึ่งก็ได้ ข้อมูลได้ ส่วนที่ ความรู้ประโยชน์กับผู้สูงอายุเดี๋ยว ก่อนที่คุณชมพนุชจะเกษียณขอเชิญเข้าไปให้คำแนะนำพูดคุยกับ ผู้สูงอายุที่ชมรมผู้สูงอายุลำปางโรงพยาบาลลำปางสักครั้งหนึ่งนะคะ
ยินดีค่ะ ค่ะยินดี
ค่ะ
ใช้เวลาสักชั่วโมง
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
ครับ ก็ตอนนี้ก็ว่าอยากของคุณ มีอะไรจะแนะนำครับเพราะว่าบางทีจากประสบการณ์ที่ได้ตรวจ กับคนไข้นะอันไหนที่มันสำคัญที่สุดเรื่องทางการต้อกระจกโดย
ต้อกระจก
ต้อกระจกนะ
ค่ะจริงแล้วต้อกระจกเป็นโรคที่รักษาง่ายนะคะแต่ว่าคนมักจะมาตอนที่เป็นเยอะๆแล้วนะคะ
อืม
เนื่องจากว่าบางคนเนี่ยก็คือ ไม่ได้เห็นว่ามันจะ สำคัญมากนักอาจจะทิ้งไว้ก่อน
ครับ
รอก่อนหรือ อีกจุดหนึ่งก็คือผู้สูงอายุที่อยู่ ต่างอำเภอนะคะที่อยู่ไกลออกไปเนี่ย
ครับ
มักจะไม่ค่อยมีคนมาส่ง
เดินทางลำบากเนาะ
อ๋อใช่
เดินทางลำบาก
น่าเห็นใจนะครับ
แต่ทางโรงพยาบาลลำปางนะคะก็จะได้จัดมีการออกหน่วยทุกอำเภอทุกปีค่ะเพื่อไปคัดกรองในโครงการต้อกระจกในผู้สูงอายุเพราะฉะนั้นก็อยากขอเชิญชวนนะคะว่าถ้า
อ๋อ อ๋อ
โรงพยาบาลลำปางนะคะได้ออกไป ออกหน่วยนะคะในช่วงเวลาไหนก็ตามนะคะก็คือถ้าขอให้ท่านติดตามข่าวแล้วก็ท่านจะ ได้รับความสะดวกในการมาโรงพยาบาลลำปางมากขึ้นค่ะ
อืมค่ะ
ใช่
โดยเรา มีการคัดกรองจากโรงพยาบาลอำเภอแล้วก็จัด
ครับ
มาเป็นหมู่คณะนะคะ
ครับ
มาที่โรงพยาบาลของเราค่ะ
ได้หมายความว่าได้นัดหมายล่วงหน้าไม่
อืม
ใช่ค่ะ
ต้องมานั่งรอค่ะ
ไม่ต้องมานั่งรอค่ะ
ครับ
นะคะแต่ทีนี้อย่างที่คุณชมนุชพูดอย่างเงี้ยก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะถ้ามันเสื่อมเนี่ยเราจะเริ่มต้นตั้งคนที่จะเสื่อมเนี่ย
หมายถึงว่า
แนวโน้มว่ามันน่าจะเริ่มตั้งแต่อายุสัก
50ขึ้นไปอะค่ะก็เริ่มมีความเสื่อมแล้วมันเราเป็นหงอกอย่างที่บอกนะคะ
<laughs> เสีย อยู่ผมหอง
ทีนี้ค่ะการป้องกันเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะยากใช่ไหมคะเพราะว่า
ค่ะ
ครับ
มันเกิดความเสื่อมตามวัยแต่ถ้าเราอยู่ในความดูแลของคุณหมอเราก็จะรู้ว่าต้อของเราเนี่ยที่เราเป็นอยู่เนี่ย มันมีความขุ่นมันมีความเสื่อมมากน้อยแค่ไหนเราก็จะได้หมอก็จะได้นัดมาผ่าตัดตรงตามเวลาค่ะ
อันนี้ฟังคุณชมพูนุชแล้วเตรียมนะคะ ผู้สูงอายุจะเข้าไปเยอะๆแล้วค่ะที่โรงพยาบาลต้องเตรียมรับแล้วค่ะว่าโอ้เนี่ยต่างคนต่างก็คิดว่าเอ๊ะเริ่มต้นแล้ว
<chuckles> ค่ะ
คือรักษาดูแลตั้งแต่เริ่มต้นยังดีกว่ามันจะไปถึงต้องนะต้อง ถึงกับผ่าตัดหรืออะไรบางทีลูกหลานก็ไม่สะดวกที่จะมาส่งอย่างเงี้ยนะคะตอนนี้ก็เริ่มตรวจเริ่มคัดกรองกันไปก่อนเริ่มป้องกันนะคะ
ค่ะ การป้องกันเหรอคะ
นะคะการป้องกัน
ก็คือในต้อกระจกในผู้สูงอายุนี่ก็ค่อนข้างจะยากนะคะ
อืม
แต่ต้อกระจกโดยทั่วไปแล้วนะคะก็คือหลีกเลี่ยงการเกิดอุบัติเหตุทางตาค่ะบางคนนะคะเกิดอุบัติเหตุทางตาเช่นถูกชกมาแรงๆ
ค่ะ
ครับ
หรือถูกหินกระเด็นใส่ตาตาแตกอะไรเงี้ยนะคะ
อืม
เลนตาก็เสื่อมขุ่นเหมือนกันก็ทำให้เกิดต้อกระจกได้หรือบางคนที่ชอบ ซื้อยาหยอดสารสเตียรอยด์ต่างๆมาใช้
อื ม
ครับ
นะคะ อันนี้ก็ทำให้เกิดได้เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควร ไม่ว่าเป็นอะไรอะค่ะเราควรจะไปหาคุณหมอดีที่สุดนะคะ
ครับ
ไม่ควรจะไปจัดการตัวเองด้วยวิธีการของตัวเองนะ
นี่ค่ะ
ต้องยังไงต้องเข้าปรึกษาจักษุแพทย์เนาะมันจะได้
ใช่ค่ะ
จะรู้การป้องกันนะครับ
แต่ไปหาคุณหมอก็สำคัญไปหาแล้วก็ต้องได้รับยากินหรือยาหยอดก็ต้องปฏิบัติต
การแก้ไข
ก็ต้องใช้ต่อเนื่องค่ะ
ามด้วยนะคะค่ะไม่ใช่ว่าเออเอาไว้ก่อนเดี๋ยว เหลือมันยังไม่หมดเก็บไว้ก่อน พอมันดีแล้วไม่กินแล้ว
ค่ะอันเนี้ยค่ะสำคัญมากเลยโดยเฉพาะในผู้ป่วยที่เป็นโรคต้อหินนะคะ
ค่ะ
ครับ
ที่อย่างอาจารย์ได้บอกเมื่อกี้นะคะว่า เราจะต้องใช้ยาควบคุมไปตลอดชีวิตบางคน
ครับ
อืม
ละเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ทำให้เกิดตาบอดได้ค่ะ
ครับ มีส่วนมากจะเป็นการละเลย
เป็นการละเลยค่ะ
ไม่ดูแล ตัวเอง ก็อันนี้ก็เป็น เรื่องที่ดีนะครับสำหรับผู้สูงอายุเรา ก็จะถามอย่างนี้ว่ากรณีที่เราเห็นในทีวีที่เขาโฆษณาแว่นตา เลนส์นี้ใส่ไอ้อะไรนะ ไอ้ใส่ได้ ใส่ไอ้เย็บจักรเย็บอะไรได้แล้ว
อ๋ออันนั้นก็คืออาจจะโฆษณาเกินจริงหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะเพราะว่า
ดูเลย ครับ
มันไม่มี มันอาจจะเป็นแว่นขยายธรรมดาก็ได้นะคะเป็นแว่นขยายที่เขาใช้อะค่ะอาจารย์แต่ว่า
ครับ ครับ
เลนที่ทำให้ เป็นต้อกระจกแล้วเนี่ยใส่แว่นนี้แล้วชัดเจนดีหายจากต้อกระจกนี่เป็นไปไม่ได้
ครับ อันตรายเนาะถ้าเล่นใช้ถ้าใช้เลนส์แบบนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะมันมักจะเป็นแว่นขยายค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็ แน่นอนเลยนะคะ <coughs> ก่อน <coughs> ปีหน้าที่คุณ ชมพูนุชจะเกษียณยังไงต้องเชิญเข้ามาให้ความรู้กับผู้สูงอายุของชมรมผู้สูงอายุลำปางโรงพยาบาลลำปางสักครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ
ก็อยากจะฝาก ไปทางผู้ฟังผู้ชมเนาะผู้สูงอายุเนาะ ไปโรงพยาบาลลงไปพบแพทย์พบหมอที่โรงพยาบาล ต้องทำใจหน่อย เพราะคนไข้เยอะมาก
ค่ะ
ก็ ทุกจุดผมสังเกตดูนะเพราะผมเข้าไป เดือนหลายครั้งที่โรงพยาบาลนะก็ไปเห็นผู้ป่วยมา พบแพทย์พบอะไรนี่แบบบางคนก็ มาจากต่างจังหวัดบางคนก็มาจากต่างอำเภอเนาะ
ใช่ค่ะ
มาไกลแล้วว่าเวลามารอคิวอ่ะบางคนก็หงุดหงิดบางคนก็ ต้องเห็นใจเนาะเจ้าหน้าที่ ของเราก็น้อยเนาะ นายแพทย์ก็ไม่หยุด น้อยก็ต้องทำใจก็ต้องอดทนแต่ว่า สำคัญที่สุดคือสุขภาพของเราเนาะเราอดทนเพื่อสุขภาพของเรา ก็อยากจะมาใช้บริการคืออย่างที่คุณชมนุชพูดเมื่อกี้ว่า เรื่องตาเนี่ยถ้าปล่อยปละละเลยนะมันอันตราย ถึงขั้นสุดท้ายแล้วก็มันอาจจะบอด ถ้าบอดแล้วก็มีปัญหาก็เราจะเดินไปไหนก็ลำบากดูทีวีก็ไม่ได้ดู
ค่ะ
โทรศัพท์ก็ไม่ได้ก็ดูลำบากก็หงุดหงิด
หงุดหงิดอีก
ค่ะ
หงุดหงิดอีก
แล้วก็จะขออนุญาตบอก ท่านผู้ฟังนะคะว่าการรักษาพวกโรคตาต่างๆนี่นะคะหรือโรคต่างๆเนี่ยถ้าท่านมีสิทธิ์การรักษาฟรีหมดเลยนะคะ
ครับ
อ่า
ไม่ต้องเสียเงินค่ะ
อ๋อ
อ๋อดีจังเลยแต่ถ้าอย่างคุณชมพูพูด ถูกต้องเลยแต่ถ้าบางท่านพอจะมีฐานะคือต้องการแบบรีบด่วนสมมติอยากจะไปอยู่ต่างประเทศกับลูกอย่างไรอย่างนี้ก็อันนี้ก็มีอีกช่องทางใช่ไหมคะ
ก็มีอีกช่องทางหนึ่งค่ะคือผ่าตัดต้อกระจกนอกเวลาราชการนะคะ
ค่ะ
ซึ่งคุณหมอก็จะ ปลีกตัวมาผ่าตัดให้ตอนเย็นนะคะ
อืม
ค่าใช้จ่ายประมาณ 13,260 บาทอันนี้เข้าโรงพยาบาลหมดนะคะเป็นช่องทางที่
ค่ะ
จะเร็วขึ้นค่ะเพราะว่าถ้าต่อคิวคนไข้ในเวลาเนี่ยจะเยอะมากนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็คือบางคนที่ต้องการคิวผ่าตัดที่เร่งด่วนนะคะก็สามารถจะทำในช่องทางนี้ได้ค่ะ
อืมค่ะ
อ๋อเฉพาะต้อกระจกอย่างเดียว
เฉพาะมีผ่าตัดอื่นๆด้วยค่ะของตา
ทุกอย่างค่ะที่เกี่ยวกับตา
อย่างต้อเนื้อนี่ก็ไม่ต้อง
มีค่ะก็
มี
มีเหมือนกันหมด
คือมีแล้วแต่ว่า จะสะดวกช่องทางธรรมดา
อ๋อ
ปกติหรือช่องทางที่เป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับคือตอนนี้ก็ทางโรงพยาบาลก็พัฒนาเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แบบให้มีทางเลือกกับคนไข้เนาะ มาเข้ามารักษานะครับ
ค่ะค่ะก็วันนี้ก็ได้รับความรู้มากมายจาก คุณชมพูนุชซึ่งให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง ดวงตา ดวงตานี่ก็ถือว่า สำคัญที่สุดถ้ามองไม่เห็นก็จบเลยทุกอย่างนะคะค่ะวันนี้ก็ก่อนจบรายการนะคะทางชมรมผู้สูงอายุลำปางโรงพยาบาลลำปางก็ขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนมายังท่านผู้ฟังท่านผู้ชมรายการนะคะที่มีความประสงค์จะเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกของชมรมสามารถไปสมัครได้ที่ห้องประชุมชั้น 8 อาคารผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลลำปางทุกวันพฤหัสสัปดาห์ที่ 3 ของทุกเดือนนะคะหรือท่านจะโทรประสานติดต่อมายังฝ่ายประชาสัมพันธ์ของชมรมก็ได้ค่ะคือเบอร์ของดิฉัน 082
0 081
081 ของเอา
88
8 882 4917 นะคะซึ่งเป็นเบอร์ของประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับวันนี้นะคะรายการก็หมดลงแล้วนะคะก็ขอขอบคุณท่านผอ.เจ้าหน้าที่สวท.ทุกท่านที่ได้อำนวยความสะดวกต่อรายการด้วยดีตลอดมาแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่อยู่ทางบ้านนะคะก็ขอให้ท่านมีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดีค่ะวันนี้ผู้ดำเนินรายการและวิทยากรรับเชิญก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันครั้งต่อไปค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ